ในโลกของสมุนไพร มะขามป้อมเป็นสมบัติของมวลมนุษยชาติที่เก่าแก่ ปรากฏอยู่ในตำราการแพทย์อายุรเวทที่มีมานานนับ สี่พัน ปี มีสรรพคุณในการฟื้นฟูร่างกาย ช่วยสร้างสมดุลของพลังงานและระบบภายใน ในทางการแพทย์แผนไทย รสที่เด่นของมะขามป้อมคือรสขมฝาดเปรี้ยว ซึ่งจะช่วยบำรุงเสียงให้ไพเราะแก้กระหายน้ำ แก้เสมหะ แก้ไอ เป็นที่มาของการพัฒนายาน้ำแก้ไอมะขามป้อมอภัยภูเบศร ซึ่งเป็นเจ้าแรกของประเทศไทย
ยาแก้ไอมะขามป้อมเนี่ยก็เกิดจากการที่มีแนวคิดว่าทำไมเราต้องพึ่งยาฝรั่งตลอดแม้กระทั่งโรคพื้นฐาน งั้นในเรื่องของการไอเนี่ยก็นึกถึงมะขามป้อม เพราะว่าเวลาที่เราเดินป่าเนี่ยพ่อหมอก็จะบอกว่าอมมะขามป้อมไว้ แค่อมก็ชุ่มคอแล้ว ก็เป็นที่มาของยาแก้ไอน้ำมะขามป้อม ซึ่งประมาณ สองห้าสี่ศูนย์ ที่เราได้เริ่มทำยาแก้ไอน้ำมะขามป้อม
ปัจจุบันการศึกษาวิจัยสมัยใหม่พบว่า มะขามป้อมช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกัน อุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ กำจัดพิษโลหะหนัก สารลดการอักเสบ ช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด และป้องกันโรคหัวใจและหลอดเลือด
ในการทำยารสชาติต้องนิ่ง แล้วเราก็ต้องมีการควบคุมคุณภาพให้รสชาติเท่าเดิมทุกครั้ง ตอนที่เรามาพัฒนาตำรับเนี่ยก็พบว่ามะขามป้อมแต่ละพันธุ์แต่ละที่เนี่ยรสชาติไม่เหมือนกัน โพลีฟีนอลนี่ไม่เท่ากัน เราเองก็ต้องสืบค้นว่า มะขามป้อมที่ไหนที่รสชาติเหมือนกับที่เราได้เริ่มต้นพัฒนาตำรับ แล้วเราก็ไปเจอที่ปางมะขามป้อมนะคะ
เป็นเวลาหลายปีแล้ว ที่พี่ประยงตันเล เครือข่ายวัตถุดิบเกษตรอินทรีย์ มูลนิธิ โรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศร ได้เดินทางขึ้นลงบนดอยหลวงแห่งนี้ เพื่อมารับซื้อมะขามป้อมจากชาวบ้านที่นี่
ไปเจอแม่ค้านั่งขายมะขามป้อมอยู่ในกาดเมืองใหม่ สอบถามเขาว่าเอามาจากไหน ก็รับจากชาวบ้านอำเภอเวียงป่าเป้าเอามาขาย หลังจากนั้นผมก็ได้มาหากับพ่อหลวงทองวาด ผมมารับซื้อมะขามป้อมนะทำไงดีผมจะได้มะขามป้อมเยอะๆแกก็บอกไม่ยากเลยก็ รับซื้อจริงหรือเปล่า ผมก็รับซื้อจริง
ลุงกัมปนาทและชาวบ้านกลุ่มบ้านปางมะขามป้อม ได้ออกเก็บเกี่ยวมะขามป้อมจากป่าธรรมชาติ ในช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงกุมภาพันธ์ ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่มะขามป้อมสุกแก่เต็มที่ พร้อมสำหรับการเก็บเกี่ยว เพราะผลมะขามป้อมที่แก่พอดีจะมีคุณสมบัติทางยาสูงสุดตามมาตรฐานที่กำหนด
ต้นที่มันแก่เต็มที่แล้วมันจะร่วง ถ้าร่วงเราก็เราก็เก็บได้แล้ว เก็บทุกวันครับ ป่านี่ประมาณ สองพัน กว่าไร่ที่เก็บอะตะเวนเก็บจนให้หมดเลย เป็นรายได้เสริม ก็หลายอยู่นะครับ หลายหลายตันอยู่
ไม่เพียงเท่านั้น เจ้าหน้าที่เกษตรอินทรีย์จากมูลนิธิโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรเอง ก็ได้เดินทางเข้าไปสนับสนุนส่งเสริมชาวบ้าน ในการเก็บผลผลิตมะขามป้อมในพื้นที่ป่ากว่า สองพัน ไร่
จริงๆวันนี้ก็จะเป็นทั้งการติดตามการเก็บเกี่ยวรวมไปถึงมาดูมาตรฐานผ่านเกณฑ์ไหมนะครับผมก็จะดูตั้งแต่กระบวนการวิธีการเก็บการขนส่งการบรรจุครับผมเพื่อให้มั่นใจได้ว่ามะขามป้อมที่ออกมาจากป่าเนี่ยได้มาตรฐานทางมาตรฐานเกษตรอินทรีย์และมาตรฐานโรงงานครับ
กระบวนการเก็บมะขามป้อมของชาวบ้าน ได้รับการอบรมและเรียนรู้จากเจ้าหน้าที่เกษตรอินทรีย์ โดยใช้วิธีที่ใส่ใจทั้งผลผลิตและสิ่งแวดล้อม เริ่มจากการปูผ้าใบรองรับผลมะขามป้อมเพื่อป้องกันไม่ให้กระทบพื้นดิน
การรองผ้าใบพวกนี้ครับจะทำให้ตัวมะขามป้อมไม่เสียหายเพราะว่าถ้าสมมติว่าเราสอยแล้วปล่อยให้ร่วงลงพื้นเลยเมื่อมะขามป้อมหล่นลงพื้นแล้วเนี่ยมีโอกาสทำให้ติดเชื้ออันนี้ก็จะเป็นกระบวนการในเรื่องของการรักษาความสะอาดแล้วก็ป้องกันการเสียหายของผลผลิตครับ
คนที่มีความชำนาญในเรื่องการปีนนั้น ส่วนใหญ่เป็นผู้ชายวัยกลางคนซึ่งมีความคล่องตัวสูงและค่อนข้างชำนาญ และใช้การเขย่าจากต้นแทนการหักกิ่ง ชาวบ้านทุกเพศทุกวัยต่างมีส่วนร่วมในกระบวนการนี้ ทั้งเก็บเลือกคัดคุณภาพ และบรรจุลงถุงอย่างพิถีพิถัน
เราจะสังเกตได้ว่าลูกที่ลงมาจะเป็นลูกที่แก่แล้วก็มีความใสของตัวลูกถ้าสมมติว่าเราใช้ลูกที่ยังอ่อนอยู่เวลานำไปต้มครับผมหรือว่าเอาไปวิเคราะห์เนี่ยจะไม่ผ่านเกณฑ์ในเรื่องของสารสำคัญรวมไปถึงสีที่ได้ในการนำไปต้มเป็นยาแก้ไอมะขามป้อมเนี่ยก็จะไม่ได้ตามเกณฑ์สีที่เราต้องการครับ
มาตรฐานการเก็บเกี่ยวมะขามป้อม เป็นสิ่งที่ชาวบ้านให้ความสำคัญมาโดยตลอด เพราะทุกคนตระหนักดีว่า นี่คืออาชีพเสริมที่ช่วยสร้างรายได้ และหล่อเลี้ยงชีวิตในชุมชนให้มั่นคงยิ่งขึ้น มะขามป้อมจากป่าทั้งหมด จะถูกนำมารวบรวมไว้ที่บ้านพี่กัมปนาท เฉลี่ยสองวัน จะได้มากกว่า สาม ตัน โดยมีการติดฉลากระบุแหล่งที่มาของกลุ่ม และวันที่เก็บเกี่ยว เพื่อเป็นข้อมูลในการติดตาม หากมะขามป้อมที่ส่งไปมีปัญหาระหว่างทาง
สำคัญมากเลยครับ สำคัญที่สุดหายไม่ได้เลยครับวันเดือนปีที่เก็บที่ส่งรวบรวมวันนี้ครับที่เพื่อที่จะไปส่งข้างล่างที่โรงอบคือมะขามป้อมถ้าแกะออกปุ๊บถุงหนึ่งเน่าปุ๊บตีกลับหมดทั้งล็อตเลยครับคุณต้องเก็บมาใหม่แล้วอย่าให้เกิดถ้าเกิดปัญหาซ้ำซ้อนอีกเราก็จะไม่ซื้อ
กระบวนการต่อไป คือการรวบรวมและขนส่งไปที่โรงแปรรูป โรงแปรรูปสมุนไพรแห่งนี้ เป็นศูนย์กลางการรวบรวมมะขามป้อมสดคุณภาพสูงจากกลุ่มชาวบ้านบนภูเขา
เราอ่ะจำลองสถานีของ จี เอ็ม พี อะค่ะมาใช้ตรงนี้ในระดับเบื้องต้นเลยค่ะ จี เอ็ม พี ก็คือหลักเกณฑ์วิธีการที่ดีในการผลิต ซึ่งเราเอาตรงนั้นนะคะที่เราทำในโรงงานที่ผลิตอาหารหรือยาของเราค่ะ มาจำลองใช้ที่นี่เลย การลวกด้วยความร้อนเนี่ยเป็นการทำลายเอนไซม์ เอนไซม์ที่อยู่ในมะขามป้อมเนี่ยมันเป็นตัวที่ทำให้เสื่อมคุณภาพของตัวสมุนไพรอย่างเช่นทำให้เกิดจุดน้ำตาลซึ่งนำไปสู่การของผลมะขามป้อมเสีย เมื่อลวกเสร็จเรียบร้อยเนี่ยจะเข้าสู่กระบวนการของการอบ อบเพื่อไล่น้ำหรือความชื้นที่อยู่ในตัวผลมะขามป้อมอะค่ะออกไปสุดท้ายแล้วก็จะได้กลายเป็นผลมะขามป้อมแห้ง จะต้องแห้งแล้วไม่มีความชื้น ถ้าความชื้นเกิน ก็มีความสุ่มเสี่ยงที่จะเกิดเชื้อราทำให้ความบริสุทธิ์ของวัตถุดิบที่จะเอาไปทำตัวยามันไม่บริสุทธิ์
จะมีตรวจใบมกทหรือมาตรฐานเกษตรอินทรีย์เป็นเป็นความเข้มงวดในการผลิตของมะขามป้อมหรือสมุนไพรทุกชนิดที่ได้รับออเดอร์มาจากมูลที่โรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรครับก็ยี่สิบกว่าปีแล้วครับ
มูลค่าการรับซื้อมะขามป้อม ปีละ สี่ ล้านกว่าบาท ทำให้สมาชิกกว่า ห้าสิบ ครัวเรือนมีรายได้เสริม โดยไม่ต้องลงทุนใส่ปุ๋ยรดน้ำหรือฉีดยาฆ่าแมลง สิ่งที่ชาวบ้านทำได้ คือการปกป้องพื้นที่อนุรักษ์อันมีค่า ผ่านการปลูกป่าเสริมในพื้นที่ และการดำเนินกิจกรรมอื่น ๆ ที่ช่วยรักษาและปกป้องผืนป่าดังกล่าว
ถ้ามีไฟป่าที่ไหนชาวบ้านจะเข้าไปดำเนินการในพื้นที่นั้นก่อน เจ้าที่ก็จะตามเข้าไปสมทบในพื้นที่นั้นๆ ถ้าพื้นที่ไหนที่เป็นป่าโล่งเป็นป่าเสื่อมโทรมเนี่ยทางเจ้าที่ของเราก็จะส่งเสริมให้ชาวบ้านไปปลูก เอามะขามป้อมผลไม้พื้นถิ่นเนี่ยไปปลูกพื้นที่นั้นๆ ให้มันอุดมสมบูรณ์แล้วก็ชาวบ้านก็จะได้เข้าไปเก็บ
โครงการตัวนี้ก็เป็นโครงการที่ดีนะครับที่เข้ามาในชุมชนนะครับก็เกิดประโยชน์หลายด้านเนาะมีความหมายมากครับจากที่ว่ามะขามป้อมมันไม่มีประโยชน์เนาะไม่มีรายได้เนี่ยไม่มีคนซื้อเนาะแล้วมันก็มาเป็นพืชที่ว่าสร้างรายได้ให้กับชุมชนด้วย มีความหมายมากครับกับชาวบ้านครับผม
คือจริงๆแล้วเนี่ยผลผลิตของสมุนไพรอภัยภูเบศรไม่ใช่การขายผลิตภัณฑ์ไม่ใช่ขวดยาน้ำแก้ไอมะขามป้อมอย่างเดียวอ่ะผลผลิตของเราคือโมเดลโมเดลที่คนที่แขนยาวแข็งแรงเนี่ยจะยื่นมือลงไปช่วยคนที่อ่อนแอเราอาจจะเรียกว่า social enterprise หรือก็แล้วแต่เนี่ยเราอยากให้โมเดลที่เราทำเนี่ยถูกขยายผล เป็นโมเดลที่ทำให้เกิดการช่วยเหลือกันของคนในสังคมแล้วก็ถ้าหากว่าประชาชนเนี่ยสามารถที่จะเก็บเกี่ยวผลผลิตอย่างยั่งยืนในป่าเนี่ยเขาก็จะรักษาป่า
ทั้งหมดนี้คือเรื่องราวที่ถักทอจากสายใยของธรรมชาติ และเผยให้เห็นว่าป่า คือขุมทรัพย์แห่งยารักษาโรค ที่ธรรมชาติรังสรรค์และมอบไว้ให้มนุษยชาติ เพื่อการเยียวยาและการดำรงชีวิต อย่างยั่งยืน